มาเฮียมัน Buckshot Roulette กูดีกว่ามา
เข้ามาจองโต๊ะก่อนจองโต๊ะก่อน
เนี่ยกูจองแล้วกูนั่งอย่างนี้แหละมาไอ้ใหม่รีบมาเฮ้ยไอ้เฮียเบคอนลงไปไกลเลยไอ้สัตว์
บังเอิญได้เกิดวันเดียวแล้วพบกัน
ไหนไหน
เฮ้ยมันจะแย่งโต๊ะนะไอทีไปนั่งดิไอทีไปนั่งไหนโอ้โหเรียบร้อย
มึงออกมาดิไก่
มือมันไปฝั่งนู้น
มึงออกไปดิเฮียโอ้ไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไงฝั่งนู้นไงฝั่งนู้นไง
เฮ้ยมันตามมาว่าเออไม่ตามละมันหาที่นั่งอยู่
ว้ายว้ายว้ายอดนั่งควายย้อน เออ
โคตรดี toxic อ่ะ
กดอีเลย
เวลข้ามวะ เวล
Are you ready?
พร้อมหรือยังวะ
เดี๋ยวนี้ใครจะได้เริ่มก่อนไอ้สัตว์ ลาวัน
เริ่มแรกของเลย
เอ้ยกุญแจมือเลื่อยโคคาโคล่าจุมมา โอ้
ด้านสามลูกยิงสี่
เอ้ยเอาจริงปะเพลงแม่งดังกูอีก
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยดูด้วยไอ้เหี้ยทำกูมึงขั้วหลีกกูละ ขั้วหลีกกูละมึงทำเหี้ยกูไว้ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย ต้องได้เว้ย ไม่
ไอ้เหี้ยลูกยิงเหลือสองไอ้สัส
เนี่ยนะ
ยิงไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
หมดเลย
เฮ้ยยิงตัวเองเหรอ เฮ้ยด้านเย็ด
เฮ้ยด้านไอ้เหี้ย
หยิบปืนอะไรใช้ของไม่ได้เว้ย
เออ
เฮ้ย
กูว่าโดน ไม่เป็นไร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 น้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือเท่าไหร่นะ ไม่เพิ่มเลือดก่อนเหรอเฮียตัดเลยว่ะเฮ้ย
เต็มหัว
แล้วส่องหัวใจเลย
ไอ้เหี้ย
ลูกปลอมหมดแล้วลูกปลอมเอ้ยลูกจริงหมดแล้ว เดี๋ยวแต่ลูกปลอมแล้ว
ลูกจริงหมดแล้วเหรอ
เออลูกจริงหมดแล้ว
ได้
มีสี่นัดอะ
ถ้าจริงโดนกูได้ไอ้สัตว์
เห็นปะ
เหี้ย
ต่
เอ้
เฮ้ยอะไรมาปงมาปั้มอะไรพี่นับแล้วน้อง
ย ไอ้เหี้ยท่านอดยิงไอ้เหี้ยเขาน่าสงสารอ่ะ
เชื่อแปลว่า กุญแจโอ้โหยี่ไหวไม่เหลือสามอัน
โอ้ยเหี้ยเรื่อย จริงสี่ด้านสามตาใครวะ
น้ำนี่คือคัดกระสุนออกหนึ่งอันไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องเล่นเหี้ย เอ้ยอาจจะไม่ด้านก็ได้ จะเห็นปะ
ำเฮ้
ไม่ได้
เห็นปะเห็น
ย
เลยอ่ะฝั่งมึงจะไม่ใช่ของเลยเหรอไม่ของมันหายเลยเว้ย
ปะ
ได้เหรอกูง่ายกูใช้ไง
มึงกดปืนไปแล้วอ่ะ
กดปืนแล้วจะกดของต่อไม่ได้
อ๋อ กูตรงนี้ลูกกระสุนปืน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเอ้ย
กูให้เอาไปแดกลูกกระสุนปืน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไทยคนน่าสงสารอะ มึงยิงกูก่อนนะกูไม่เกี่ยว
เฮ้ย
กูขยันใช้ของ
แดกเพิ่มเลือดเลย
เพื่อความมัน
เอ้ยปล่อยทันไว้ก่อนปะสงสารมันหน่อย
ได้อยู่แล้วแหละ
ด้านเหนือแต่
ไม่ได้แหละ
มึงตัดทำไมอะด้านอะ
ไม่ได้
เฮ้ยได้
เอ้
เฮ้
โอ้
ย
ย
อะไรวะ
ไอ้ยี่ทันอดเล่น
ได้สองลูกติด ทางใจเอ็มเลยเหรอ
เออทันโดนล็อกยังไงกูขู่เลย
เฮ้ยเอ็มทำอะไรอ่ะ
มันหลับปืนแล้วอ่ะ
ผ่านเพื่อน ได้ นี่
เฮ้ยอ้าว
โคตรเหี้ย
ไว้ชีวิตมึงไงเพื่อน เหลือลูกอะไรวะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอไม่มีอีก
เฮ้ยกูบอกหมดแล้วไงไม่ เฮ้ยไม่
เออไอ้ทันไปนะ อย่านะไว้ชีวิตทันก่อนไอ้ยี่นี่เอ้ย
อ้าว
กูเอาคืนเลย
เหี้ย คนเลือดเยอะก็เอือ ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งหัวใจคนเลือดเยอะก็มีเพื่อน
ใครเลือดเยอะไว้เฮีย
มีแต่มึงไงทันว่าต้องการ
มึงเลือกหัวใจเดียวยังมันทำให้มึงลุ้นด้วยลุ้นระทึก
อย่านะซีขอกลับตีน
อ้าวกดผิดไอ้สัตว์
อ้าวใจเลย ไอ้เหี้ยเพิ่มเลือดฟรีเลย
กระดกเลยเคยเลือดเท่ากันเว้ย เขาไม่เรียกว่าลำเอียงหรอก
เอาออกเกมเลย
อะไรอ่ะเล่นเหลือหนึ่งเองไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอ้ยจะไม่ตายเลยเพื่อนโอ้
นี่
รอบสามอ่ะ
ไอของสุดโกงไอ้เหี้ย คาดมืออ่ะนี่เป็นคนผ่านเดินรอบเดียวเลยโอ้โหยิงได้3
อุ้ย
เม็ด
ห้า
ห้าเมตรเลยว่ะลุกด่านใครก่อนวะมึงเหรอ
เออ
ใช่เอ็มก่อนเสมอ
ขอให้กดออกไปแล้ว ไอ้เหี้ยมองจอกูไอ้สัส
ใครมอง
มึงไงเหี้ยไอ้เหี้ยใหม่ไอ้สัส
เดี๋ยวชอบเลยเป็นการหันไปมองนี่นะ แล้วลูกจริงลูกนี้ลูกจริงหรือลูกปลอมอะ
ลูกบอล
เฮ้ย
ปลอมหายสองเหลือจริงสามปลอมสาม
เอ็มแล้วมึงคิดว่าลูกนี้ลูกจริงลูกปลอมอะ
กูต้องจริงวะ
อ้าวแล้วจับกูทำเหี้ยอะไร ไอ้ดูนะเว้ย
ไอ้ใหม่ลุมมันใหม่ลุมมัน เออมึงเลือดเยอะสุดแล้วอ่ะเฮียกูไม่มียาสักอันเลยสัส
ดูนะเว้ยนิสัย
ไอ้ยาไม่มีสายกระป๋องอ่ะ
ใคร
ไอ้เหี้ยมัน
ไม่ใช่ยาอันนี้เอากระสุนออกตามมึงไงเพื่อน
ว่าย
เฮ้ย
เอ้ยมันไม่มีใครได้เล่นเลยนะอีก3อีก6นัดของมึงเนี่ย
อย่านะอย่านะอย่านะขอนะ เฮ้ย
You are my sunshine.
เทิร์นที่ใหม่6 รอบอ่ะสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งเหลาไม่หยุดเลยอ่ะ
เอาใครดีวะ
เฮ้ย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 
เอาใครดีวะ
คนแย่คนแย่
ไอ้ใหม่มันปิดเกมได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไหว้กูดิกูไม่ยิงเลย
เฮ้ยผมขอโทษพี่ผม
กดลบได้ไหม
กูดูอะไรดู
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวลูกเฮ้ยเหลือสอง
แล้วกูตัดไอ้เหี้ยวะปืน
ไอ้เพื่อน กดน้ำแดงเลยเชื่อกูเออเอากระสุนออก กระสุนจริงออกไปเออ
จบละจบละ
เดี๋ยวละเหลือกระสุนด้านละ
เฮียแล้วจะเหล่าลำคุยเลย
เรียบร้อย เอ้ยมีอีกเหรอ เหลือกระสุนอะไรอีกวะ
ว่าเราเนี่ยกระสุนจริงเลยอ่ะ
เอ้ยกระสุนจริง
เฮ้ย
เอ้ยด้าน
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยลาวโฟ
ถึงเวลาแล้ว มาถึงเวลาที่
ให้มึงแจงมายังวะ
เหี้ยกุญแจหัวกุญแจใหม่เต็มโต๊ะจริงสี่ด้านสาม
คนคนหนึ่งจริงๆเป็นคนสุ่มด้วยว่าใครจะได้เริ่มเล่นก่อนนะอย่านะอะไร
เดี๋ยวนะขอนะขอเลือกหนึ่งเลือกหนึ่ง
อย่ามาอย่าลุมโอ้
พี่หักปืนเรียบร้อยแล้วเลยนะ
ไม่เป็นไรกูเหลือชิ้นหนึ่ง
ปุ้ม
อะไรมาปรุงมาปุ้มอะไร
ไอ้เหี้ย
อ้าวอ๋อมันเหล่าไปแล้วนี่หว่า ก็ไปเลย
แต่กูไม่ตายไงกูเหลือเล่นหนึ่ง
มึงคิดว่าใครจะตายวะฮะโอ้โหมึงดีใจโชคดีไปนะน้องมันมีลูกบอลหินนัดอะ
ไม่รู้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 
ได้
กูจำไม่ได้ว่าอะไรนี่แหละจริงสี่ด้านสามมั้ง
อ่า
เอ อเย่เย่เย่ ไอ้เหี้ยแล้วโดนด้วย
โอ้คุณนึกว่าจะ เกลียดกูไอ้อะ
เฮ้ยคนละหนึ่งเลย ลองมึงต่อ
แย่ของล็อกนี่มันดู โกงดีวะ
กระสุนด้านออกไปแล้ว มึงทำเหี้ยกูไว้ทำเหี้ยกูไว้
เฮ้ยอย่าพี่อย่า
ทำเหี้ยกูไว้
เอ๊ะมองงี้เปล่าเราไปกินน้ำอย่างเดียวเปล่า
กินน้ำอย่างเดียวเอาดิ เอากระสุนออก
น้ำกูหมดแล้ว
เฮ้ยกระสุนจริงออกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เย้กระสุนสุดท้ายพอดีเลย
น้ำกูหมดแล้วอ่ะ
น้ำกูเหลือสามก็ขอบคุณเอ้ยยาไม่ได้ยาแล้ว
เฮ้ย
จริงสองด้านสอง50 50ว่ะตาใครตากูแดกยาก่อนเลยเอ้ากูแดกยาแล้วนี่ทำไมเลือดไม่เพิ่มวะ
เออไม่อยากเรื่องนี้เพิ่มอ่ะ
เออกูแดกยาแล้วสองขวดเลือดไม่เพิ่ม เอ้ยเอ้ย75
เฮ้ย
7ปึ๊บออกเลยเอาอีกขวด ฮึบ เหลือจะลูกจริง
ไอเอ็ม
เหลือจะลูกจริง
ไอเหี้ยมันเหลือแค่ลูกยิงสองลูกแล้วเลย
เหลือจะลูกจริง เหลือจะลูกจริง
ไอ้เหี้ยใหม่ก็ตายปะวะ
ไอ้เหี้ย
เออเพื่อน
คือให้กับกูด้วยเหี้ย
เออเพื่อนเพื่อนตายตา
ไอ้โคตรเหี้ย
อย่า เอ้ย I'm winner chicken chicken dinner อุ้ยเงินรางวัลเฮียชนะแล้วว่ะ แบบฆ่าไก่ไปสองตัวอะไรเงี้ยสีนั่งสีนั่งสีนั่งไม่นั่งสีนั่งไม่นั่ง
ตีนั่ง
โอเค